สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเยาวชนจากวัดแม่พระเมืองหลวงเพชรบูรณ์ค่ะ
หนูน้ำหวานค่ะ
แพทค่ะ
ขวัญค่ะ
พี่ๆคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเหรอคะ
วันนี้พวกเราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมที่พวกเราได้ทำกันไปแล้วนั่นเองค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ไปดูกันเลย และกิจกรรมที่พวกเราได้ทำกันเป็นประจำนะคะ ก็คือจะมีการซ้อมร้องเพลงทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์หลังเลิกวัดค่ะ และในพิธีมิสซานะคะ พวกเราก็ได้แบ่งหน้าที่กันทำเช่นหมูกับน้ำหวานเนี่ยจะเป็นคนที่คอยก่อสวดแล้วก็ก่อเพลงค่ะ พี่ขวัญจะเป็นคนที่คอยเล่นดนตรี แล้วก็คอยซ้อมดนตรีให้กับพวกเราด้วยค่ะ
แต่ว่าเยาวชนวัดของเราเนี่ยก็ไม่ได้นำแค่เฉพาะที่วัดแม่พระเมืองดูเพชรบูรณ์ของเราอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เยาวชนวัดเรานะคะ ไม่ได้นำแค่วัดแม่พระเมืองเพชรบูรณ์อย่างเดียว เยาวชนวัดเรานะคะ ยังไปกอสวดและนำร้องเพลง ที่วัดนักบุญเปาโลพนานิคม ทุกวันพฤหัสบดี หรือบางโอกาสนะคะ เราก็ได้ไปร่วมร้องเพลง ที่วัดนักบุญยอแซฟบ้านห้วยใหญ่ในวันศุกร์อีกด้วยค่ะ
ส่วนคนที่ร้องเพลงนะคะ ไม่ได้มีแค่น้ำหวานกับแคทอย่างเดียวนะคะ ยังมีน้องๆ เยาวชนรุ่นจิ๋วมาร่วมในการร้องเพลงและซ้อมร้องเพลงกับเราอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่ขวัญ และนอกจากก่อสวดและนำร้องเพลงแล้วนะคะ เรายังได้เข้าร่วมประชุมกับทางสภาวัด เพื่อนำเสนอบทบาทต่างๆ ของเยาวชนวัดเรา ไม่ว่าจะเป็นที่ทำร่วมกับทางวัด หรือที่ทำร่วมกับทางสังฆมณฑลค่ะ
โดยกิจกรรมที่พวกเราได้ทำกับสังฆมณฑลนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่สังฆมณฑลเนี่ยมีค่ายผู้นำพวกเราก็จะเป็นตัวแทนไปค่ะ
ค่ะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่มีไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดอยู่ บวกกับทางจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่มีคำสั่งออกมาว่า ห้ามรวมตัวกันเกิน 20 คนทำให้เราต้องลดผู้มาร่วมมิสซาลง หรืองดมิสซาที่จำเป็นต้องทำตามวัดรูปค่ะ
แต่เราชาวคริสตชนเนี่ยก็ไม่ทอดทิ้งกันค่ะ เนื่องจากมีผู้สนับสนุนจากต่างประเทศ ให้เงินช่วยเหลือสัตบุรุษที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยโควิด -19 โดยทางเยาวชนวัดเรานะคะ ก็ได้มีส่วนร่วมในการไปซื้อของใช้ของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ และเป็นผู้นำไปให้ด้วยตนเองค่ะ
โดยกลุ่มหมู่บ้านที่พวกเราได้นำของไปมอบนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านของคริสตชนในชุมชน วัดนคุณเปาโลพนานิคม แล้วก็กลุ่มคริสตชนของหมู่บ้านวังทองค่ะ
ส่วนชุมชนหรือบ้านที่ไม่ได้เป็นคริสตชน เราก็มีตัวแทนเยาวชนก็คือพี่ขวัญได้นำของไปมอบให้พวกเขานั่นเองค่ะ แต่พี่ขวัญคะพี่ขวัญได้นำของไปมอบที่ไหนมาบ้างเหรอคะ
หมู่บ้านที่ไปนะคะ ก็จะมีหมู่บ้านเกาะแซงเซล แล้วก็จะมีบ้านผู้พิการที่อยู่ในบริเวณตำบลเสดียงค่ะ
แต่เยาวชนวัดเราก็ไม่ได้มีกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆ เยาวชนวัดเราเนี่ยยังมีการหารายได้เข้ากลุ่มเยาวชนอีกด้วยค่ะ
นั่นก็คือการช่วยอุดหนุนพืชผักผลไม้ของสัตบุรุษในเขตวัดของเราค่ะ แล้วนำมาสร้างรายได้เข้ากลุ่มเยาวชนของเราค่ะ
โดยผลไม้ที่เราไปอุดหนุนและนำมาขายนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศโทมัส แตงกวาญี่ปุ่น และมะไฟค่ะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยก็ถือเป็นการช่วยสัตบุรุษทางอ้อมได้อย่างดีอีกทีนึงเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่ขวัญ ว่าแต่พี่ๆคะ แล้วกิจกรรมเยอะแบบนี้เนี่ย เราได้มีการไปพักผ่อนกันบ้างไหมคะ
อืม อ๋อ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เพราะว่าพ่อเจ้าอาวาสของเราเนี่ยจะเป็นคนที่คอยหาเวลาว่างให้กับพวกเราในการทำกิจกรรมต่างๆ ค่ะ อย่างเช่น การทำอาหารหรือว่าทานอาหารร่วมกัน หรือแม้กระทั่งการออกไปเที่ยวในสถานที่ใกล้ ๆ เพื่อพักผ่อนหย่อนใจค่ะ โดยในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ การที่ได้ออกไปข้างนอกเนี่ยก็ถือเป็นการสานสัมพันธ์เยาวชนในกลุ่มได้อย่างดีเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ในเวลาที่ทุกคนเคร่งเครียดกันแบบนี้นะคะ การที่ได้ออกไปพักผ่อนหย่อนใจในสถานที่ข้างนอกบ้างเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่งเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่แคท และกิจกรรมของพวกเราเยาวชนวัดแม่พระเมืองหลวงเพชรบูรณ์ก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเรา
พวกเราเยาวราช
เฮ้ย เยาวรุ่น เฮ้ย เยาวชนเฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ยถูกแล้ว ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราเยาวชนวัดแม่พาเมืองหลวงเพชรบูรณ์ขอจบการนำเสนอกิจกรรมที่พวกเราได้ทำกันไปแล้วไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
เพราะมีคนกล่าวว่า งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราขณะลาที่ว่าช้าก็ยังแซงมาเพราะว่าลา ไปก่อน
ไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ